ใต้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  ใต้ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย กาแฟปรุงสำเร็จ
Welcome back.
เอ็ม คอฟฟี่โกลด์
ครับพี่น้องครับผ่านกันไปสร้างบทเพลงพร้อมด้วยในช่วงของถึงเคยถึงคิมินนะครับกับเรื่องราวของการนำเสนอพูดคุยผ่านตัวนั่งลุงกับเรื่องราวของการเอา สังคมเศรษฐกิจการเมืองนะครับแล้วก็เรื่องราวของ สังคมมาพูดคุยกันผ่านตัวนั่งลุงนะครับเป็นการถ่ายทอดในเรื่องของรูปแบบศิลปะการแสดงแบบปากใต้บ้านเราและนี่คือบันเทิงสาระและวัฒนธรรมกับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองที่จะทำให้หัวจิตหัวใจพี่น้อง สามารถเติมเต็ม กับสิ่งที่ขาดหายไปในจอโทรทัศน์ได้ในจิตวิญญาณของความเป็นคนภาคใต้เพราะฉะนั้นพี่น้องครับคนใต้เราอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ไม่ลืมจิตวิญญาณในความเป็นชาติพันธุ์ของตัวเองตราบใดก็แล้วแต่ที่ลูกนอเออลูกนอ <laughs> ลูกเนียงลูกต้อลูกเรียงยังคงกลิ่น เข้มข้น ไม่เปลี่ยนแปลงผมคิดว่าชั้นใดก็ชั้นนั้นคนใต้เราไม่เคยลืมจิตวิญญาณแห่งความเป็นชาติพันธุ์ของตัวตนแห่งตัวเองนะครับไม่ว่าจะอยากดีมีจนหรือว่าจะไปได้พบและสัมผัส กับสิ่งที่ห่างไกลจากบาล้อมแห่งวิถีชีวิตตัวเองผันพืชกันแล้วแต่แต่ว่าได้จิตวิญญาณลึกๆแล้วนะครับ คนใต้หรือคนไทยทั้งหมดนั่นแหละครับเราไม่ลืม ไม่ลืมจิตวิญญาณแห่งความเป็นชาติพันธุ์ ของความเป็นตัวตนของตัวเองเพราะฉะนั้นพี่น้องครับรายการใต้ต้นตอก็ยังคงรับใช้พี่น้องกันอยู่ในทุกๆวันสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มโดยผมนานล่วงราเชนกิ่งทองนะครับจะทำหน้าที่นี้เพื่อสร้างความสุขให้กับพี่น้องทุกๆวันสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มบรรยากาศดีๆนะครับช่วงตอนนี้ใครก็หลายคนอาจจะอยู่ในห่วงอารมณ์ดีพันพฤกกันแหละแต่แต่เราสามารถมีอารมณ์รวมในรูปแบบของความสุขกันได้นะครับภายใต้ ดับเบิลยู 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 ดอท Globe Channel ดอท ที วี นะครับทีวีที่ผ่านอินเทอร์เน็ตสามารถที่จะเซฟกันได้ทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่มุมหนึ่งมุมใดของโลกกันแล้วแต่นะครับพี่น้องแล่แล้วนะครับพี่น้องแล่แล้วพี่น้อง ต้องการที่จะ ให้ เพื่อนมีความสุข เหมือนเหมือนกับเราพี่น้องครับอย่าลืมนะครับจดเอาไว้นะครับ Globe Channel ดอท ที วี ทีวีทางอินเทอร์เน็ตที่สามารถเลกันได้ทั่วโลกไม่ว่าจะอยู่มุมไหนกันแล้วแต่ มีอารมณ์ความรู้สึกแบบนึงแบบใดก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะเสพอรรถรสของความสุขตามแบบฉบับแห่งวิถีชีวิตในองค์คาพยพทั้งหมดของความเป็นคนไทยโดยเฉพาะรายการใต้ต้นตอนะครับผมนาล่วงราเชนกิ่งทองก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่บริษัทพีไฟเน็ตเวิร์กได้เปิดโอกาสดีๆให้ผมได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับเพื่อสร้างสร้างความสุขให้กับวงหัวใจของพี่น้องแล้วไม่ใช่มีแต่ช่อง Globe Channel TV เท่านั้นที่จะทำให้หัวใจของพี่น้องมีความสุขไปได้พี่น้องครับยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่จะดูแลสุขภาพร่างกายในทุกภาคส่วนให้กับสรรพางกายของพี่น้องกันเลยทีเดียวถ้าว่าหลายคนใช้ผลิตภัณฑ์ของพีไฟเน็ตเวิร์กแล้วอายุยาวเป็นร้อยปีพันปีเอ้ยไม่ใช่ครับพี่น้องครับก็เมื่อเดี๋ยวผมแลกกันอยู่ทุกครั้งนั่นแหละว่ามนุษย์เรา สัตว์โลกเรานะครับเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับแต่ว่าเราต้องยืดระยะเวลาของการใช้งานในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้นานที่สุด นะครับอย่าให้โรคภัยไข้เจ็บมาย้ำใกล้เราก่อนวัยอันควรเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างเกราะกำบังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองนะครับด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆช่องพีไฟเน็ตเวิร์กไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มโภชงนะครับที่กินเข้าไปแล้วจะช่วยซ่อมเสริมสร้างสร้างภูมิคุ้มกันภายในให้กับร่างกายหรือว่าจะเป็นคลอโรเดนะครับมีคลอโรฟิลจะคอยล้างสารพิษในเลือดหรือจะเป็นดีโทไนช่วยล้างสารพิษในลำไส้ในกระเพาะอาหารหรือจะเป็นกาแฟไฟเบอร์คอฟฟี่นะเป็นกาแฟที่มีรสหวานโดยไม่มีน้ำตาลช่วย ลดความอ้วนเดลิมอนคามอนสกัดรสช็อกโกแลตบำรุงสมองกาแฟคอลลาเจนเป็นกาแฟที่มีรสหวานโดยไม่มีน้ำตาลกาแฟไฟเบอร์คอฟฟี่หรือกาแฟจุกรูนะครับช่วยเพิ่มฮอร์โมนฮอร์โมนเพศชายแล้วก็ ทำให้ความเป็นลูกผู้ชายมันกลับมาคึกคักเข้มแข็งเหมือนเดิมและนี่คือ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ ซึ่งเป็นเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมบำรุง ฮอร์โมนนะครับใครที่ฮอร์โมนขาดฮอร์โมนขาดฮอร์โมน ไม่ไม่ดีสำหรับเพศชายนะครับกิน เอ็ม เอ็กซ์ เป็นตัวเสริมไปช่วยสร้างฮอร์โมนเพศชายแล้วก็ขยายกล้ามเนื้อและทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงด้วยนะครับการเมื่อที่ผมได้แรงแล้วและการเล่นซ้ำกันแล้ววันนี้คืออาหารเสริมนกเขานะครับที่จะทำให้นกเขาเล็กกลายเป็นนกเขาใหญ่นกเขาใหญ่กลายเป็นนกเขาแข็งนกเขาแข็งกลายเป็นนกเขาทนด้วย เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งกลองและ เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งกลองเป็นของฐานผู้รวมส่ง เอส เอ็ม เอส มาบอกภาษาใต้เวลาคำวันนี้ก็จะเสนอคำว่า ขี้ขี้เกียจยุ่ง ขี้เกียจยุ่งก็คือว่า และเมื่อในพี่น้องส่งมาแล้วครับขี้ขานีมือหรือว่าขี้ครานบ้าคานมือขี้ขานีมือ กับแปลความหมายเป็นภาษากลางว่าขี้เกียจยุ่งนะครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นภาษาใต้เวลาคำวันนี้ที่พี่น้องส่งกันเข้ามานะครับหมายเลขโทรศัพท์ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มาแล้วแล้วเราใช้วิธีการเล่นด้อมใน จอคอมพิวเตอร์แล้วนะครับได้แก่หมายเลขนี้ครับหมายเลขที่ขึ้นตอนนี้ที่โชว์อยู่ตอนนี้ได้รับ เอ็ม เอ็กซ์ ไปหนึ่งกล่องนะครับพี่น้องครับนี่คือได้รับกันจริงๆได้รับคะแนนเห็นสำหรับผู้ที่รวมส่ง เอส เอ็ม เอส กันมาบอกและขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยที่ให้เกียรติติดตามรับชมกันอยู่นะครับซึ่งแม้ว่าการเล่ รายการทีวีใน ในส่วนของประเทศไทยเราเรายังคุ้นเคยกับการเปิดจอโทรทัศน์นะครับหลายๆคนพฤติกรรมการแล่โทรทัศน์ผ่านอินเทอร์เน็ตก็ยังอาจจะหน่อยอาจจะแบบบางทีแล่ก็ได้ก็แล่แป๊บๆแล่แล่ชักสุริยาแล้วก็ต้องไปทำอย่างอื่นต่อได้ต่อเพราะอินเทอร์เน็ตมันไม่เหมือนกับโทรทัศน์แต่เปิดแฉแต่เน็ตเนี่ยมันเล่นทำได้หลายอย่างเดี๋ยว เฟซบุ๊ก บางเดียวไปแล่เข้า Google แล่นู่นนี่นั้นนะครับก็อาจจะไม่ได้หนังแฉแล่อยู่ตลอดแต่พันปลื้อพี่น้องก็ยังใช้ รายการใต้ต้นตอใช้ช่อง Globe Channel TV นะครับเป็นเครื่องมือทางบันเทิงในยามที่พี่น้อง มีสิ่งเลือกมากมายมีตัวเลือกมากมายแต่พี่น้องก็ยังเลือกที่จะเซฟ Globe Channel TV โดยเฉพาะรายการใต้ต้นตอนะครับผมเองต้องกราบขอโทษพี่น้องเอ้ยกราบขอบคุณพี่น้องและก็กราบขอโทษด้วยนะครับที่อาจจะทำให้ไม่พี่น้องไม่สมหวังดังที่พี่น้องนึกแต่ว่าพี่น้องครับเบิ้ลความสุขของพี่น้องผมจะมีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากจะให้เกิดความบันเทิงเล็กๆเบิ้ลหัวใจของพี่น้องนะครับผิดพลาดประการหนึ่งประการใดผมขอรับผิดชอบไว้แต่เพียงผู้เดียวแต่ถ้ามีความดีหลงเหลืออยู่บ้างมอบให้กับพี่น้องทุกท่านเลยที่คอยเป็นกำลังใจอยู่เสมอมาและก็ตลอดไปนะครับพร้อมทั้งองค์คาพยพทั้งหมดของบริษัท พี ไฟ Network ที่มีความจริงจังและจริงใจต่อคนไทยต่อคนใต้โดยแท้จริงภายใต้ ผู้นำที่ชื่อว่า ภาวัตโตกะกุณะคนนุ่มรุ่นไม่ไฟแรงผู้มีวิสัยทัศน์มองลึกนึกไกลและก็ใจกว้างเปิดโอกาสให้พวกเราได้มีพื้นที่ในการรวมมงของหัวใจกันจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้ก็คงต้องกราบลากันไปก่อนพบกันต่อเช้าสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มแต่ว่าก่อนลากันผมมีบทเพลงอีกสี่บทเพลงที่จะให้พี่น้องได้เสพความสุขกันนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ภาวะของการพักผ่อนหลับนอนของพี่น้องท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับบทเพลงแรกจากศิลปินดวงจันทร์สุวรรณี เร็วๆนี้จะมีผลงานใหม่มาวันนี้ได้โทรแต่ซับมาหาผมแล้วก็พูดคุยกันแล้วน้องน้องยิ่งดวงจันทร์อาจจะได้มาร่วมพูดคุยกันด้วยที่ในรายการนะครับ แต่ว่ามาฟังเพลงของเขาของเธอก่อนกลัวตอกว่างเวนนะครับบทเพลงแรกและต่อกันด้วยบทเพลงที่สองจากทนายนะครับไม่ใช่นักร้องอาชีพแต่ร้องเพลงด้วยใจรักกับทนายยงยุทธบุญทองแก้วกับบทเพลงที่ชื่อว่าทนายไม่แฟนนะครับบทเพลงที่สามมาฟังนายนั่งร้องเพลงกันมั่งกับนายนั่งเอียดหนุ่ยซ้อคลาวหน่อยบทเพลงที่ชื่อว่าเมียเพลอแล้วเจอกันนะครับบทเพลงสุดที่สามปิดท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ด้วยคนพลนักรบทางด้านวัฒนธรรมของพี่น้องชาวใต้ไม่ใช่ใครที่ไหนเขาคือพี่เอกชัยศรีวิชัยกับบทเพลงที่ชื่อว่าลบมาใต้รังครับผมแล้วกลับลากันไปก่อนพบกันตอนเช้านะครับสองทุ่มจนถึงสี่ทุ่มสำหรับวันนี้ผมนาล่วงราเชนกิ่งทองสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าวผสมน้ำมันปลา
Welcome back.
โอเมก้า
Y'all already know what it is.